น้ำ <laughs> ไปเลยไปเลย
ไปว่ายตรงนั้น
เออไปไปพ่อจะถ่ายไป
แม่ดูหนูนะ
ดำน้ำ <laughs> ดำน้ำอะไรไม่ไปไหนเลย ดำมันไม่ไปข้างหน้า เอาไป ไปเล่นอันนั้นไหมเนี่ย ไปไปไปเนี่ย ยึดยา ไปสไลด์ สไลด์ สไลด์ก็ไม่ไป สไลด์ไม่เป็นไม่กอดอกแล้วก็ไหล เออไปไปพ่อถ่ายอยู่ ไปเลย แฟนใหญ่ไหม อ้าวดำน้ำดำน้ำก็ไม่ไปข้างหน้า ดำน้ำอะไรอยู่ที่เดิม เออเห็นไหมไหนเห็นไหมแม่บอกอ่ะ ดำน้ำ ดำน้ำไม่ไปข้างหน้า
ใครก็ได้พาหนูไปอันใหญ่หน่อย
โน่นโน่นโน่นไปไปขึ้นไปไปพ่ออยู่ข้างล่างไปขึ้นไป ไปพ่ออยู่ข้างล่างไปขึ้นไปข้างบนไหม <laughs> เนี่ยเล่นอันเนี้ยก็ได้เล่นอันเล็กๆเนี่ยลูกไป อิวไม่ต้องรีบนะขึ้นระวังระวังนะเดี๋ยวร่วง อิวไม่ต้องรีบนะลูกค่อยๆขึ้น เนี่ยลงอันเนี้ยเนี่ยลงอันเนี้ยก็ได้เนี่ย อิวกอดอกแล้วก็นอนลงนะ <laughs> เล่นลงก็ไม่เป็นต้องกอดอกก่อนดิลูก <laughs> เอาดำน้ำ <laughs> หนูต้องกอดอกแล้วก็นอนลงเนี่ยเนี่ยขึ้นไปเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะสอน เนี่ยขึ้นไปพ่อจะสอนว่าไปยังไง ทำยังไง ขึ้นมาอันเล็กๆก่อนเนี่ยอันเนี้ยเนี่ย เนี่ยอันเนี้ยลูกเนี่ย อันนี้เอียวอันนี้ก่อน อันเนี้ยเดี๋ยวพ่อจะสอนเร็ว หนูนอนลงเลยนอนลง นอนลงไม่ใช่ลงแบบนั้น <laughs> เล่นก็ไม่เป็น <laughs> หนูนอนลงก่อน ดำน้ำดำน้ำบึ้ม <laughs> นอนลงนอนลงแล้วก็กอดหน้าอกอ่ะแล้วค่อยไหลลงมาหนูทำไม่เป็นนะลูก อ่ะนั่ง กอดหน้าอกนอนลงกอดหน้าอก <laughs> แบบ นอนลงเลย ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น นั่งก่อนเดี๋ยวพ่อจะบอกนั่งก่อนเดี๋ยว ก่อนหน้าอกก่อนหน้าอกก่อนนอนลง <laughs> น้ำโดนโทรศัพท์ ดำน้ำดำน้ำ เนี่ยข้าวเห็ดไหมเนี่ยข้าวเห็ดไหม มีเห็ดด้วยเนี่ย เอาดำน้ำ อิวดำน้ำ อิว
บอกว่าอิวกำลังจะดำน้ำ
อิวกำลังจะดำน้ำมาฝั่งนี้
ไม่เอาอ่ะ
ดำน้ำไม่ไปข้างหน้า Are you ready?
ไม่สนุก
<laughs> Are you ready? <laughs> I'm ready. <laughs> เล่นก็ไม่เป็นสไลด์ก็ไม่เป็น <laughs> One two three. <laughs> เดี๋ยวมาขึ้นฝั่งนี้เดี๋ยว ขึ้นฝั่งนี้เดี๋ยวเพื่อนชน เดี๋ยวเพื่อนชนไปค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น เอียวไปอันไหนอะลูก กอดอกแล้วก็นอนลงแล้ว <laughs> ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว <laughs> ไปทางไหนแล้ว ไปทางไหน โอ้เล่นก็ไม่เป็น อันนั้นของน้องเขาลูกอันนั้นของน้องเขาลงมาก่อนเร็วลงมาก่อนลงมาก่อนเอียว เอียวลงมาก่อน เอาลงก่อนลงก่อน เอาขึ้นไปขึ้นไป เอียวเอียวทีละคนนะลูกทีละคนทีละคน เอียวเดี๋ยวเอียวเอียว <laughs> เอียวเอียวไปขึ้นของน้อง <laughs> ขึ้นของน้องนะลูก เอาลงมาก่อนลงมาก่อน เร็ว เอียว เอียวชูมือให้กล้องพ่อก่อน <laughs> ไปแล้วไปแล้วไม่สนแล้ว เอียวเอียวทีละคนนะลูก เอียวลงมาทีละคน เอียวเดี๋ยวเดี๋ยวเอียว <laughs> เอาลงมาลงมา <laughs> แบบนั้นล่ะ ชูสองนิ้วให้กล้องพ่อกันเร็ว เอียว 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 ชูสองนิ้วให้กล้องพ่อกัน <laughs>